อะไรยังไงคลั่งแล้วนะเมื่อหงพร้อมทุบสถิติรอบสองคว้าตัวอิซักต่อจากคณะของเวียด อะไรยังไงเมื่อบาเยิร์นเพิ่มชื่อดีอาร์สมาร์ติเนลลี่ในลิสต์ของการเสริมทัพ ฟริมปงมั่นใจแทนที่เทรนให้กับหงได้อย่างแน่นอนนะ อะไรยังไงคอฟยกนิ้วหงเซนเวียดสุดคุ้มมั่นใจไปได้สวยที่แอนฟิลด์
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้กิฟมีสปอร์ตสื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าลิเวอร์พูลยังคงไม่หยุดในการเสริมทัพแต่เพียงเท่านี้และก็พร้อมทุบสถิติเซ็นสัญญาค่าตัวแพงที่สุดของลีกเป็นครั้งที่สองในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ด้วยการเสริมทัพโดยอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าจากทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลในครั้งนี้นะโดยลิเวอร์พูลเพิ่งทำสถิติใหม่ในการซื้อนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในพรีเมียร์ลีกหลังคว้าตัวฟลอเรียนเวียตมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเยอรมนีจากทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์คือ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่ ล้านบาททำให้เวียดแซงหน้ามอยเซสไกเซโดที่ย้ายจากไบรตันไปเชลซีด้วยค่าตัวรวมแล้วหนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์คือ ห้าพันหกสิบ ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบสามและก็เป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย อย่างไรก็ตามล่าสุดแหล่งข่าวเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมจะยื่นข้อเสนอก้อนโตเพื่อจะคว้าตัว ทางด้านของอีซักนะฮะดาวยิงจากทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลตามเป้าหมายของกุนซืออาร์เน่ สล็อตที่หวังที่จะยกระดับทีมในการล่าแชมป์ต่อๆไปในอนาคตทางนี้อีซักเคยมีข่าวว่านิวคาสเซิลตั้งค่าตัวเอาไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์คือ หกพันหกร้อย ล้านบาทซึ่งหากว่าเซ็นสัญญามาร่วมงานได้จริงลิเวอร์พูลจะทำลายสถิตินักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของพรีเมียร์ลีกรอบสองภายในตลาดเดียวโดยการรายงานข่าวระบุนะว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอเปิดเป็นค่าตัวก้อนแรกอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พันสี่ร้อย ล้านบาทบวกกับโบนัสอื่นๆเพิ่มเติมในอนาคตเพื่อจะคว้าตัวอีซักที่เป็นเป้าหมายในฝันมาช่วยทีมในการไล่ล่าความสำเร็จโดยแหล่งข่าวยังบอกอีกนะว่าลิเวอร์พูลจะยิ่งต้องการอีซักมากยิ่งขึ้นหากขายดาร์วิน นูนเญซออกไปได้สำเร็จซึ่งก็มีนาโปลีอาร์เตโกมาดริด และก็บรรดาทีมเงินหนาจากลีกซาอุดิอาระเบียที่สนใจจะคว้าตัวโดยหงแดงลิเวอร์พูลคาดหวังว่าจะขายดาร์วิน นูนเญซได้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์คือ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านถึง สามพันแปดสิบ ล้านบาทเพื่อจะนำเงินนี้ไปคว้ากองหน้าค่าตัวแพงที่เล็งไว้หลายรายโดยนอกจากอีซักก็ยังเคยมีข่าวกับอูโกเอกิติเกเบนจามินเชสโกและก็วิกเตอร์โอซิมเฮมนะ อาร์ยังไงบรุยดิอาซแนวรุกทีมชาติโคลอมเบียของลิเวอร์พูลมีชื่ออยู่ในลิสต์ในการเสริมทัพของบาเยิร์นมิวนิกเช่นเดียวกับทางด้านของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ของอาร์เซนอลโดยด้านของฝั่งคริสเตียนฟ็อกนะฮะผู้สื่อข่าวของทางด้านของบิลรายงานข่าวเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาบอกว่าทางด้านของมาร์คเอเบิลนะฮะผู้อำนวยการการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกก็ได้เพิ่มชื่อบรุยดิอาซของลิเวอร์พูลและก็กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ของอาร์เซนอลอยู่ในลิสต์ในการเสริมแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทางด้านของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกวางแผนในการเสริมแนวรุกทดแทนการสูญเสียโทมัสมุลเลอร์และก็ลีรอยซาเน่โดยทีมเสือใต้เองก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคนก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งดีโกวินเรียนของแอตเลติกบิลเบาราฟาเอลเรอัลของเอซีมิลานและก็ทางด้านของบราเล่บาโกราของปารีสแซงต์แชร์แมงโคดี้กักโปของลิเวอร์พูลและก็เจเรมี่คิสเทนของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ตามการรายงานข่าวจากสื่อเมืองเบียร์ระบุเลยนะว่าเอเบิลเนี่ยผู้ในการกีฬาของทีมเสือใต้ก็ได้เพิ่มชื่อของหลุยส์ ดิอาซซึ่งทำไป สิบเจ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลที่ผ่านมารวมถึงมาร์ติเนลลี่แนวรุกชาวบราซิเลียนของอาร์เซนอลซึ่งทำไปได้มากถึง สิบ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์กับทีมปืนโตในซีซั่นล่าสุดอยู่ในลิสต์ในการเสริมทัพเพิ่มเติมอีกถึง สอง รายอย่างไรก็ตามมีการเซ็นสัญญากับหลุยส์ ดิอาซไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกันเนื่องจากว่าทีมของแดนลิเวอร์พูลน่าจะเรียกค่าตอบแทนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ล้านยูโรหากพวกเขายินยอมจะปล่อยแนวรุกทีมชาติโคลอมเบียออกจากทางสโมสรส่วนมาร์ติเนลลี่เองอาจจะได้ย้ายสังกัดด่วนเสนอราคาถูกกว่าหากว่าทัพปืนโตจะปล่อยนักเตะในการย้ายทีมเกิดขึ้นในครั้งนี้ เอาละยังไงเจเรมี่ฟิมปงออกมาสนับสนุนตนเองนะฮะสำหรับการเข้ามาแทนที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่ลิเวอร์พูลนะโดยแชมป์พรีเมียร์ลีกเซ็นสัญญาฟริมปงมาจากเลเวอร์คูเซ่นหลังจากที่ใช้เงื่อนไขสัญญาด้วยดาวเตะไว้สิบปีรายนี้ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านยูโรคือประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ซึ่งอาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นที่ดีเกี่ยวกับแบ็ครายนี้ซึ่งสามารถเล่นเป็นปีกได้อีกด้วยและก็น่าจะเป็นตัวแทนของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้หลังจากที่ช่วยให้หงส์แดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สองอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ย้ายไปเรอัลมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งฟิมปรงก็ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตบอกว่าเขาเองนั้นรู้สึกยินดีและก็มีความท้าทายในการเติมเต็มช่องว่างที่ดาวเตะทีมชาติอังกฤษนั้นทิ้งเอาไว้เขากล่าวบอกว่ามันคือรองเท้าใหญ่เลยนะแต่นี่คือลิเวอร์พูลนี่คือทีมใหญ่ที่คว้าถ้วยรางวัลได้ด้วยเหตุผลบางอย่างหากคุณเล่นให้กับลิเวอร์พูลคุณต้องเติมเต็มสิ่งที่เป็นอยู่และก็ทำผลงานให้ได้ดีที่สุดผมเชื่อมั่นในตัวของผมเองผมคือผู้ชนะนั่นคือสิ่งที่ผมจะนำมาให้เขากล่าวเสริมมาว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกผมเติบโตในแมนเชสเตอร์ดังนั้นผมจึงอยากจะกลับมาเสมอนั่นคือแผนที่วางไว้อยู่เสมอผมรู้ว่าการเป็นแชมป์เป็นอย่างไรที่เลเวอร์คูเซ่นการได้เขาเข้ามาร่วมทีมจึงเป็นพิเศษสิ่งพิเศษมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับลิเวอร์พูลการได้เปลี่ยนจากดูพวกเขาไปเล่นเป็นการให้พวกเขานั้นถือเป็นเรื่องที่บ้าบอมากผู้จัดการทีมบอกผมว่าผมสามารถช่วยทีมได้ยังไงบ้าง และเขาก็ชอบผมฐานะนักเตะมันทำให้ผมนั้นมีแรงกระตุ้นและมีความเชื่อมั่นที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกครั้ง เอาละยังไงเมื่อเจเก้นคล็อปอดีตกุนซือลิเวอร์พูลเชื่อว่าฟลอเรียนเวียตคือการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมของแชมป์พรีเมียร์ลีกพร้อมยกย่องการซื้อขายในครั้งนี้ว่าเหมาะสมที่สุดกับแนวทางของหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งคล็อปอดีตผู้จัดการทีมชาวเยอรมนีประกาศลุกจากเก้าอี้ตัวสำคัญของลิเวอร์พูลหลังจบปี สองพันยี่สิบสาม โดยปัจจุบันเขาเองนั้นก็รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลทั่วโลกของเรดบูลนะแม้จะอำลาทีมหงส์แดงไปแล้วแต่ว่าคล็อปเองยังมีสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับสโมสรดังของพรีเมียร์ลีกโดยเมื่อเดือนก่อนเขากลับมาที่แอนฟิลด์ร่วมเป็นสักขีพยานในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ อีกทั้งยังคงรับตำแหน่งเป็นทูตกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิ LFC กระทั่งหลังจากที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญากับฟลอเรียนเวียตนะฮะด้วยค่าตัว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ที่สามารถทะลุไปเป็น หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ได้อดีตโค้ชในวัย ห้าสิบแปด ปีรายนี้ก็ได้ตอบข้อสอบถามถึงสื่อในเมืองเบียร์โดยเขาเชื่อว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลจ่ายตลาดได้อย่างยอดเยี่ยมกับการดึงกองกลางทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปเป็นสมาชิกใหม่ในครั้งนี้มันจะเป็นเรื่องที่พิเศษนะผมมั่นใจครับได้เอ่ยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเป็นเรื่องที่ยากที่จะเสริมความแข็งแกร่งตอนที่คุณเป็นแชมป์แต่ลิเวอร์พูลจัดการได้ดีพวกเขาเซ็นสัญญากับนักเตะที่มีความสามารถสูงอย่างฟลอเรนเวียตผมเฝ้ารอที่จะได้เห็นมันจะยอดเยี่ยมเป็นอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้มีการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าบรรลุข้อตกลงนะครับในการขายจาเรลคอนซาไปให้กับทางของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นค่าตัวรวมแล้วประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์โดยที่มีเงื่อนไขในการซื้อตัวกลับมาด้วยโดยดีลในการย้ายทีมของจาเรลคอนซาดำเนินการด้วยความรวดเร็วโดยทั้งลิเวอร์พูลและก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยังคงติดต่อการเจรจาหลังจากที่ทีมห้างขายยาขายเจเรมี่ฟิมปงและก็ฟลอเรียนเวียตไปให้กับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยรายละเอียดนะฮะดีลในการย้ายทีมของจาเรลคอนซาได้มีการบรรลุข้อตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังรายงานข่าวบอกว่าเลเวอร์คูเซ่นดึงตัวจาเรลคอนซามาร่วมทัพด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ สามสิบ ล้านปอนด์บวกโบนัสตามผลงานอีก ห้า ล้านปอนด์ ซึ่งโรมาโนเองก็ระบุชัดเจนว่าลิเวอร์พูลได้พ่วงเงื่อนไขในการซื้อตัวกลับเอาไว้ด้วยซึ่งจะทำให้ทีมหงส์แดงจะสามารถเซ็นสัญญาในการดึงตัวคอนซ่ากลับมาร่วมทีมได้อนาคตอันใกล้นี้ด้วยค่าตัวที่คงที่นะ เอาละยังไงเจเรมี่ฟิมปงดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์มีความสุขที่จะได้เล่นร่วมกับพนักของฟลอเรียนเวียตอีกครั้งที่ลิเวอร์พูลพร้อมระบุเลยนะว่า เมื่อรู้ว่าอาร์เน่ สล็อตต้องการจะได้ตัวเขามาเล่นกับทางทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลการปฏิเสธโอกาสนี้ก็เป็นเรื่องยากแล้วอย่างแน่นอนทั้งฟริมปงและก็เวียดต่างก็ย้ายจากทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาสู่ทีมแอนฟิลด์ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเขาได้บอกว่าผมตั้งตารอคอยที่จะได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลและแน่นอนว่ารวมถึงฟลอเรียนเวียตเพื่อนที่ดีของผมด้วยนั่นทำให้ทุกอย่างยิ่งสนุกยิ่งขึ้นผมรู้จักบางคนที่ลิเวอร์พูลแล้วจากทีมชาติดังนั้นผมจึงตื่นเต้นเป็นอย่างมากผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะเริ่มต้นในครั้งนี้ ฟริมปงมีความสุขที่ได้ร่วมงานกับอาร์เน่ สล็อตกุนซือที่เป็นคนดัตช์เช่นเดียวกับเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ